สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Card กับหัวข้อเขาแอบเซฟรูปคุณไว้ไหม อ่า มาดูกันซิว่าคนคนนั้นเขานอกจากเขาแอบส่องแอบมองคุณแล้วเนี่ย เขาจะมีแอบเซฟรูปคุณเก็บไว้ดูเล่นไหมนะคะ แล้วก็ดูทำไม เพราะอะไรถึงเซฟไว้ ดูแล้วคิดยังไง อะไรแบบนี้นะคะ มาเลือกสัญลักษณ์กองไพ่กันได้เลยนะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นคัพเค้ก กองที่สองเป็นสายรุ้ง และกองที่สามกองสุดท้ายก็จะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ หนึ่ง สอง สาม เลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่งกันเลย มาดูกันกองที่หนึ่ง เขาแอบเซฟรูปคุณไว้ไหม Six of Swords Nine of Wands Temperance อันนี้กองที่หนึ่งนะ ผู้อ่านว่าเขาไม่ได้เซฟรูปคุณเอาไว้ คือแบบ ไม่ได้เก็บ ไม่ได้ตามเก็บอะ แต่ถามว่าดูไหมดู ดูในโซเชียล ดูใน ถ้า ถ้าคุณเป็นเพื่อนกันในโซเชียล ใน Facebook ใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตามดูนะ ตามดูในนั้น ตามส่อง ตามมอง คือดู ดูแบบเรื่อยๆมากกว่า ออกแนวแบบดูเรื่อยๆ แต่ แต่ไม่ได้เซฟเก็บไว้นะคะ อืม ทีนี้ เวลาดูแล้ว รู้สึกยังไง Five of Swords The Devil Page of Cups อ่า เป็นคู่มีประเด็นกันเนาะ คู่นี้ มันเหมือนกับว่าคุณได้หันหลังจากเขาไปแล้วอะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะ อาจจะยุติไปแล้ว จบลงไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว แต่เขาก็ยัง ยังดูคุณอยู่ ยัง เอ่อ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาอยากจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วยนะ ที่เขายังมอง พอเขามองเขาดูภาพคุณอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านรู้สึกว่าเขายังคิดถึงอยู่อ่ะ เขามีความคิดถึงอยู่ยังตัดคุณไม่ขาดเลย เนี่ย แล้วก็อยากจะแบบอยากติดต่อ อยากส่งข่าว อยากสื่อสาร อยากพูดคุยนะคะ อยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนคุณแบบ หันหลังหนีเขาไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังมองตามคุณอยู่นะ <laughs> อันนี้คือความรู้สึกเมื่อเขามองมองภาพคุณนะคะ มองดูคุณ คุณอาจจะสวยขึ้น หล่อขึ้น ดูดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าเสียดายจัง อ่ะ แล้วดูหน่อยสิว่า แล้วมาดูรูปคุณทำไม เออ ดูทำไม อ๋อ ก็ยังรักอยู่ไง ก็ยังรักอยู่ เนี่ย อืม อยากจะกลับมาทำตัวดีๆ อยากจะกลับมาตอบแทนสิ่งดีๆที่คุณเคยให้กับเขา คืออยากจะทำตัวดีๆอ่ะ ก่อนหน้านี้เคยทำตัวแย่ๆไว้หรือเปล่า เขาเคยทำผิดทำอะไรให้คุณเสียใจใช่ไหม เขาอยากจะกลับมาทำทำดีกับคุณ อืม นั่นไง คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เขาเคยหันหลังให้คุณ เขาเคยเดินหนีคุณไปก่อน เคยเมินเฉย เคยไม่แยแสคุณ เคยทิ้งความรู้สึกดีๆที่คุณเคยให้เขา แล้วเขาก็เลยแบบรู้สึกว่า อืม ตอนเนี้ยเสียดายแล้วอะ อยากกลับมา ยังคิดถึงอยู่ รู้สึกว่าเพิ่งรู้ตัวว่ารักอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก่อนหน้านี้ตอนเวลาที่มีคุณอยู่เนี่ยไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยใส่ใจ แต่พอคุณไปแล้วก็มารู้ตัว รู้ตัวช้าอะไรอย่างนี้นะคะ New Love นี่ไงอยากขอโอกาสใหม่อีกครั้ง อยากมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ รักใหม่กับคนเก่าๆ โอ้คิดถึงมาก เขาคิดถึงคุณมากๆ Codependency คิดถึงแบบโหยหาเลย เนี่ย เหมือนกับไพ่เดวิลเลย ผู้อ่านบอกแล้วว่าเขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้ ยิ่งดูรูปคุณเขาก็ยิ่งคิดถึง คุณอาจจะดูดีขึ้น สวยหล่อขึ้น <laughs> เขาก็เลยรู้สึกเสียดาย อยากกลับมาหานะคะ อยากกลับมาขอโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อะไรแบบนี้นะคะ สำหรับกองที่หนึ่ง โอเค ป่ะ จบละ ไปต่อกองที่สองเลยดีกว่า กองที่สองนะคะ สายรุ้ง ไหนดูซิว่าเขาแอบเซฟรูปคุณเอาไว้ไหม โอ้ สามดาบ อือหือ เก้าดาบ Tower ถามว่า save ไหม ไม่ save นอกจากไม่ save แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะจบกันไม่สวยด้วยใช่ไหมคู่นี้ มีปัญหาอะไรเหมือนเจ็บอะเหมือนเหมือนเจ็บปวด แล้วก็คิดมาก คือไม่ใครก็ใครที่ ที่เป็นฝ่ายทำ เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้ หรือคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดก็ได้ ถ้าเขาเป็นคนทำให้คุณเจ็บปวดอะ เขาก็รู้สึกผิด รู้สึกผิด รู้สึกแบบ ไม่กล้ากลับมา ไม่กล้า ไม่กล้าแม้แต่จะ เข้าไปส่อง เข้าไปมองคุณด้วยซ้ำ เหมือนกับว่าเหมือนตอนนี้เป็นแผลสดด้วยนะ อาจจะเพิ่ง เพิ่งผ่านเหตุการณ์นี้มาหมาดๆเลย อาจจะเพิ่งแบบว่าเลิกลากันมาหมาดๆเลย ยังไม่กล้าแม้แต่จะดูรูปคุณด้วยซ้ำ ไม่กล้าส่อง ไอ จี ไม่กล้าส่องเฟซ ไม่กล้า คือไม่อยาก ไม่อยากเห็นน่ะ เห็นแล้วมันปวดใจ เออ ประมาณนั้นเลยอ่ะ ไหนถ้าเขาเห็นรูปคุณแล้วมันเป็นยังไงอะ ถ้าเขาดูรูปคุณแล้วเขาจะรู้สึกยังไง Ten of Wands Eight of Wands อ๋อ เขากลัวเขาจะทนไม่ไหว เขากลัวเขาจะทนไม่ไหว เขากลัวว่าเขาจะแบบ จะต้องติดต่อคุณ จะต้องแบบส่งข้อความไปหาคุณ โทรไปหาคุณ แบบว่าไปง้อ ไป ไปขอคืนดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผู้อ่านมองว่าเขาไม่อยากทำ แล้วเขาไม่ ที่เขาไม่ดูรูปคุณ ไม่ส่อง ไม่มอง ไม่เซฟ อะไรรูปคุณเลย เป็นเพราะ เขาไม่ต้องการที่ จะใจอ่อน เขากลัวว่าถ้าเขาดูแล้วเขาจะใจอ่อน แล้วเขาจะเป็นฝ่ายไปง้อ ไป ขอคืนดี ไปตามตื้อคุณ ไปขอโอกาสคุณอีกครั้งอ่ะ คือเขาพยายามอดทนมาก อดทนมาก เขาเครียด เขา ไม่ส่องไม่มองเลย เครียดมาก ยิ่งเห็นยิ่งปวดใจ แล้วแบบใครอย่ามาพูดถึงคุณให้ได้ยินนะ แบบมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจอะไรประมาณนั้นเลยอะ เออ จริงๆคำถามต่อไปเนี่ย ผู้อ่านจะต้องถามว่า ปกติก็คือ คือถ้าเขามองใช่ไหม ผู้อ่านก็ตั้งใจจะถามต่อว่าทำไมเขาถึงเก็บรูปคุณไว้ หรือว่าทำไมเขาถึงเข้ามาดูรูปคุณอะไรแบบนี้ แต่นี่เขาไม่ดูไง เราก็ อ่ะขอดูหน่อยว่าทำไมเขาถึงไม่ดู Three of Cups The Emperor Three of Pentacles อืม ที่เขาไม่ดูเนี่ยเพื่อเขาพยายามที่จะ นิ่ง พยายามที่จะทำตัวเป็น The Emperor อ่ะ คือเขาพยายามที่จะ move on ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาพยายามจะ move on แต่ถ้าเขา เขายังเห็นคุณอยู่ เขาจะแบบ เจ็บอีกทุกครั้งที่เห็นคุณ ทุกครั้งที่เห็นภาพคุณ มันจะรู้สึกแบบ ฉึกฉึกในใจอ่ะ เขาก็เลยไม่อยากเห็น เขาก็เลยไม่อยากดู เพื่อที่จะได้แบบพยายามทำตัวร่าเริง พยายามทำเหมือนไม่มีอะไร พยายามแบบว่า move on ไปต่อแบบว่าไม่แคร์ไม่สนใจ พยายามทำตัวนิ่ง นิ่งเฉย แต่เวลาอยู่คนเดียวเขาก็มีอาการเหมือนกันนะคะ มีอาการแบบเจ็บ มีอาการแบบคิดมาก เครียดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาถ้าอยู่กับคนอื่นๆ อยู่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบเออทำตัวร่าเริง ทำตัวแบบเหมือนไม่มีอะไร แล้วพยายามที่จะหานู่นหานี่ทำไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้คิดถึงเรื่องคุณ ไม่ต้องไปดูรูปคุณอะไรแบบนี้ นี่คือสาเหตุที่เขาไม่อยากจะ ดูรูปคุณ ไม่อยากเห็นภาพคุณ ไม่อยากเซฟรูปคุณเก็บไว้เพื่อที่จะ move on ได้ อืม เพราะเขาไม่อยาก ถ้าเขาเห็นน่ะ เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรู้สึกว่า เขากลัวเขาจะทนไม่ไหว เขากลัวเขาจะแบบติดต่อคุณไปอีกอะไรแบบนี้ อืม โอ้ separate นั่นไง คือ เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วอ่ะที่จะต้องแบบ ต้องแยกจากกัน ถึงเวลาแล้วที่เขาจะแบบ ต้องตัดใจอ่ะ ต้อง ต้องยอมปล่อยคุณไป ต้องให้คุณไปจริงๆ ต้องแบบ ปล่อยมือแล้วอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ก็ จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองนะคะ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามเลย กองที่สามนะคะ เป็นยูนิคอร์น ไหนมาดูกันซิว่า เขาแอบเซฟรูปคุณไว้ไหม Hierophant Strength The Moon ว่ารู้สึกว่ากองเนี้ยนะ กองที่สาม ถ้าเขาจะเก็บไว้เนี่ย ก็จะเป็นรูปที่ คุณกับเขาเคยเคยใช้เวลาด้วยกัน เคย แบบถ่ายรูปด้วยกันอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนถ่ายรูปให้คุณ หรือว่าคุณถ่ายรูปให้เขาอะไรแบบเนี้ย เป็นเป็นรูปแบบนั้นมากกว่า แต่จะไม่ใช่เชิงที่แบบว่าไปส่องใน ไอ จี ไปส่องในเฟซแล้วเซฟเอาไว้แบบนั้นอ่ะ ไม่ใช่ แต่จะเป็นรูปแบบ ช่วงเวลาที่คุณเคยเคยใช้ด้วยกัน หรือว่าไปเที่ยวด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกันอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ เป็นเหมือนความทรงจำระหว่างคุณกับเขา ถ้าแบบนั้นอ่ะจะมีเก็บไว้ แต่ถ้า ไปดูใน ไอ จี หรือว่าไปส่องอะไรแบบเนี้ย ไม่ไม่มีนะคะ ไม่ไม่ได้เซฟเก็บไว้ อืม ไหนแล้วเวลาที่เขาดูรูปคุณเนี่ย เขา รู้สึกยังไง Date <laughs> Six of Cups อืม รู้สึกทำไมมีแต่มีประเด็น เขาแอบคิดถึงคุณ เวลาที่เขาเห็นภาพคุณ เห็นรูปคุณ เขาก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรู้สึกดีๆ ระหว่างคุณกับเขา กองนี้ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะถามถึงแฟนเก่า ถามถึงคนรักเก่า ถามถึงคนคุยเก่า อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่แบบไม่ได้ติดต่อกันแล้ว แต่ผู้อ่านว่าเขายังคิดถึงคุณนะ เขายังคิดถึงคุณ แล้วก็ เป็นการแอบอะ แอบคิดถึง แอบรู้สึกอยู่ในใจ แต่ไม่แสดงออกอะไรประมาณนี้ เนี่ย Six of Cups คิดถึงเรื่องราวดีๆนะคะ ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ถ้าเกิดเขาเก็บรูปของคุณเอาไว้ เขาก็ไม่ลบ เขาไม่ทิ้ง ก็เก็บไว้อย่างนั้น เคยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น อะไรแบบนี้ แล้วก็อาจจะมีแบบเปิดดูบ้างเป็นบางครั้ง เวลาที่คิดถึงอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม แล้วก็อาจจะมีส่องตามไอจง ไอจี หรือว่า Facebook บ้างอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วก็คิดถึง ไหนดูซิแล้ว เขาเก็บรูปคุณไว้ทำไม หรือเขาดูรูปคุณทำไม Six of Pentacles Three of Swords King of Swords คือเขาก็ยังคิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ ที่เขาที่เขาดูรูปคุณอยู่ ยังมีรูปของคุณอยู่ ยังส่องยังมองคุณ แต่ว่ามันเหมือนเป็นความรู้สึกดีๆ มันก็มีทั้งความรู้สึกแบบว่า ยังเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็มีทั้งความเจ็บปวดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็คิดส่องไปก็ ก็คิดว่าคุณเป็นยังไงสบายดีไหม ดูซิภาพนี้คุณแบบเออคุณอยู่ยังไง คุณไปเที่ยวไหน คุณไปกับใคร มีชีวิตยังไง คืออยากรู้ อยากเห็นเรื่องราวของคุณมากกว่านะคะ แล้วก็คิดตามภาพไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเวลาคุณไปถ่ายรูปไปคาเฟ่ ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เออดูแล้วแบบ อืม คุณไปไหน คุณทำอะไร คุณมีความสุขดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนอยากรู้ อยากรู้เรื่องราวของคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่ แล้วก็มีความรู้สึก เจ็บจี๊ดๆอยู่เหมือนกัน ก็ยังคิดถึง วันๆดีๆนะ มีความเสียใจอยู่ในนั้นด้วย Release your ex อืม It is safe for you to love โอเค เหมือนเขาก็พยายามที่จะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ หรือเรื่องราวเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนแบบ พยายามเคลียร์ energy ตัวเองเพื่อที่จะได้ move on เพื่อที่จะได้แบบก้าวต่อไป เพื่อที่จะได้มีความรักครั้งใหม่ได้นะคะ เขาก็อยากที่จะเจอคนใหม่ๆ มีความรักใหม่ๆ ให้โอกาสตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบว่า เคลียร์พลังงานของตัวเขาเองก่อนนะ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นั่นแหละ <laughs> สรุปแล้วก็คือ ยังยังมีอะไรอาวรณ์อยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ยัง move on ไม่ได้เต็มตัว ยังยัง move on ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะ ได้ยินอย่างนี้อาจจะดีใจ <laughs> เหมือนยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ